มอสซุมประเทศตุกทานในการนี้ด้ครับศิล่มทางรุ่นต่างแดนะครับส์ประเทศกัมพูชานะครท่าจร่รับบิณฑบาตที่งลงนะครับัดองคุวันอุเจียมนะครับมา5จังหวัดนะครับเดี๋ยวเราจะาร่วมกันลกลงด้วยันเร่อาุครับครับครัเลนน่่ แมงขอประเทศกัมพูชานะครบไปรกนะครับสาธสาธุไดูกันครับ ຕົບບໍ່ເດະດັ່ງອົກຢູ່ບາດນີ້ອີ່ໝັ່ນນີ້ເດະໝັ່ນ <laughs> ចាំបងមងមោះគាត់គាត់និយាយទេម៉ាឡូឡូឡូបងដល់ស្រោមអត់ចេះយោទេបងខ្ញុំមិនចេះឡាទេគាត់តាមក្នុងអូខេបងយ៉ាគាត់នឹងឡោកនេះដាក់ខាងរបស់មកឯងបាទដាក់ខាងរបស់នេះគាត់ដាក់មកនេះគាត់ hello តាមតាយគូឡាចាអឺរបស់មកចយតាម market នេះគឺឆាយយ៉ាំប្រឡាអំលិបនថ្លៃ processor គឺប៉ិនណាស់ណាស់ស្វាយជីមកចានេត្រីចារបស់នេះគាត់ហាយ processor ចាចម្លាយខ្លះចាមិនអីទេទេ ประมาณประมาณใช่ไหมครับเ่านแล้วจบยังทำอะไรน่าระยังเรียนเรา้องเป็นต่างกันหรือเปล่าน่ารู้ท่าเสียกันอยารลอเปล่าป้าจะเจ้ามาทำเรียนจนเรียนเรียนได้เรียนกันจะเรียนนผ่า សេចក្តីបំណងបងប្អូនប្រជាជនរយជាតិថាគាត់ជាជំវីហើយជាអំណរជ្រៀងឆាយទៅអីចាំលោកមុនបងប្អូននេះទៅតាមជាអរស្រីនឹងចាប់ពីនេះបានតែតោះហើយនេះអ្នកជាអ្នកបាញ់ភ្លើងផត់ទៅត្រឹមពលជាលើយហើយបន្តអាណាសាបានហើយជាដែលចិត្តគាត់ទៅប្លានាំនាំអស់តែជាតាមចិត្តមិនបូនក៏ចិត្តសនារខាយខ្សែរហំដាក់យុគសាអត្តនាលមកស្វាញទៅបងប្អូនហើយដល់រៀនបងប្អូន

กมีด้มสาบอัมบัตรนันกัด้วยานมาทำบุญกับบ้านเทีนะครับพระสงฆ์5จังหวัดนะครับหลายองค์200องค์นะครับ200กว่ารูปนะครับจนเรียกว่าใส่ไม่หมดนะครับใส่ไม่พอครับแลกแลกมากไม่พอนะครับก็ได้อะไรก็ทนันนี่ อีกเรื่องปรเพณีทางประเทศกัมพูชาในการสมบุรต่างบาานปัจจัยนะครับมีมนพระมาห้าจังหวัดนะครับาาาาักรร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 นนนนนออยยยยยุปปปวจจะแ่ทีีีีเเเไไงฮดค สาธุสาธุใครคลิไม่คคยกดสาธุใครกดสาธุขอให้ถูกหวยร่ำรวยนะครับขอให้ถูกหวยใครกดสาธุขอให้จัหัดบริษัทจังหดทันกรบอบริษัททับอปฏิบัติมันใจนะครับอุณรมีชัยเสิมเรียบ ดันกอดรยเรีนใะบบาจิตบากปัจจัยทุกข์ทรมาร้งทุกข์ทรมากนนับีบนีก็เป็นการทำบุญตับาตรห้าจังวัดพระสงฆ์ประเทศกัมพูชาหาจังหวัดนะครับจ้น อสวัสดีครับวันนี้ได้มาพบปะ,ะกับท่านเจ้าวาดนะครับอ,อันนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ของชาวกัมพูชานะครับที่มาถวายพระคุณเจนะครับอันนี้อันนี้ก็ ขอให้รู้จักนะครับอันนี้คือ,อพระครูเจ้าวาดวัดบ้านดองรุนนะครับอันนี้ที่เป็นองค์อุปถรัรมภ์ทำให้เกิดงานบุญในวันนี้นะครับอซอมอนุมัติเนียลครูลครูบานใหญ่หนะฮะบานใหญ่แต่คิดต่ขนม้คนองเบาโมนปอพะ อยมยมีบรอษสัตว์ทุกทีมาจุดทานก็แด้กลางวันนี้ก็พอขอบคาีวัดตมาีนโมอทุกบนคาปราสามัคคีในวัดดองรุน่นอ่าตอนนี้ก็อ,อนุโมทมนาพุทธศาสนิกชนทั่วไปนะครับวันนี้จัดงานบุญใหญ่เป็นงานทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับอันนี้ก็มีชาวพุทธศาสนิกชนมาทำบุญเป็นจำนวนมากนะครับ ហើយក៏បំណងនៃការធ្វើបន់ការប្រាក់នេះក៏ដើម្បីប្រមូលបច្ច័យយកមកកសាងប្រភែងណារបងណារបងព្រោះថាក្នុងទីវត្តនេះក៏មានការខ្វះខាតអញ្ចឹងហ្នឹងគឺថាមានទីដាសនេះក៏ញាតញោមគាត់មកចូលរួមត្រេកអនុមោទនីក្នុងកម្មវិធីបន់ការប្រាក់แหนងបាទ ก็คือปัจจัยที่ไดจากการทําบุญในครั้งนี้นะครับก็จะมาทนุบํารุงนะครับในวัดนะครับโดยมีเฉพาะกําแพงอะไรต่างๆนะครับที่ทางวัดได้มาร่วมในกําลังก่อสร้างนะครับไอ้พุทธารโชรุปายเนยโยนกพุทธาเจรตโกกุสัมและเข็มกันนะก็สบายเจ็ดในเจ้าพระยาจุกกาจโชรุปายเโยม ครับก็คือวันนี้นะครับท่านมีความสุขใจนะครับสุขในการบุญที่ญาติพี่น้องได้มา,เ,าเป็นจำนวนมากในการาถวายผ้าป่า,อากองบุญในวันนี้นะครับไอ้เพท่านการจุรุมบายุกยินย้อมเชิญเข้คอเข้เปิดเมต้นแต่จิตใจแสดงนักลงวัดนี้กมมีการพักทาดเจริญนะเฮ้ ส่มทั่วที่เดียบกีบันนีเราโย,ยมย,ยีทางกัมพูชีก็ได้ทา้งไทยก็ได้ายยมเราประเทศเราด้ก็ได้ายยยบบอ,ดอ้าทางเคยให้ก็มีนติจิตกลางน้งการจูรุมรกับอาจูรุมบานอยู่นะดังนั้นในการปัใจจัยในครั้งนี้นะครับที่วัดขาดแคลนทุนทรัพย์เป็นจํานวนมากในการก่อสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นพุทธศาสนกิกชนจากประเทศไทยและประเทศกัมพูชาก็เหมือนกันนะครับ ถ้าท่านมีความประสงค์ในการที่จะทําบุญในครั้งนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับเพราะว่าวัดยังต้องการปัจจัยมาทนุบํารุงพระพุทธศาสนาเป็นจํานวนมากนะครับช่วงการนัดมาเพียก็สังคืนค่ายึดโยกันเพืินวีดีโอในการทอดกาาลายนี้สังคืนค่าโยมมีสตทธิจะตลาโจรวงนารสร้างวัดแต่จตตะคือวัดเอเจม ແລະមានការខ្វះខាតຈັ່ງហ្នឹងຖືថាຢູ່បានເຄີຍເຮີ້ຍກໍໂຊຮ່ວມເ퇴ອໍຈາທະລາອະນຸສົນີກໍຕາມກະແຕ້ມເ umbai ອວັດກໍມີການລີກຈម្រើនហើយກໍໄດ້ເດັ່ນຈະປົນກະສາສໍາລັບເ તી ປຶ້ງຂອງຄົນເຢີນທຸກນີ້ຄັບກໍຄືອ່າໃນການມາທໍາບຸນໃນຄັ້ງນີ້ນະຄັບກໍຕ້ອງເອີທຸກຢ່າງນະຄັບເພື່ອເປັນການສະຫນອງບຸນ ซึ่งวัดแห่งนี้เป็นวัดของบ้านเกิดของหลวงปู่เจียมที่ท่านได้ทนุบำรุงมาก่อนส่วนท่านเจ้าวาดนี้ท่านก็มาต่อศรัทธาเพื่อเป็นการก่อร่างสร้างพุทธศาสนาสถานที่ทุกอย่างเพื่อเป็นการสืบสานบารมีของหลวงปู่เจียมต่อไปฉะนั้นก็ขอเชิญชวนทุกท่านที่มาร่วมต้องขอขอบคุณขอบใจบ๊วยจอยกระยมนากนสมอคุณลูกรูนจครับ